สวัสดีค่ะ สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเรียนรู้เกี่ยวกับแพลตฟอร์มการให้บริการจัดหางานที่กำลังจะเปิดใช้งานของศูนย์รวมระบบบริการของกรมการจัดหางาน ไปชมกันเลยค่ะ
การลงทะเบียนเข้าใช้งาน e-service ขั้นตอนที่ 1 เข้าหน้าเว็บไซต์ eservice.doe.go.th จากนั้นกดปุ่มเข้าสู่เว็บไซต์ เลือกเมนูเข้าสู่ระบบ สำหรับประชาชนทั่วไปหรือนายจ้างบุคคลธรรมดา ให้เลื่อนเมนูมาที่บุคคลธรรมดา ขั้นตอนที่ 2 เข้าสู่ระบบแบบ Single Sign-On เมื่อเข้าสู่หน้าดังกล่าว สำหรับประชาชนทั่วไปผู้มีสัญชาติไทย คลิกปุ่มเข้าสู่ระบบหรือลงทะเบียน ขั้นตอนที่ 3 เมื่อเข้าสู่ระบบบริการ Digital ID ด้วยรหัสผู้ใช้ DGA จะแบ่งออกเป็น 2 กรณี กรณีที่ 1 ผู้ใช้งานใหม่ยังไม่มี User ID ของ DGA ให้คลิกเพื่อทำการลงทะเบียนเข้าใช้งาน กรณีที่ 2 ผู้ใช้มี User ID ของ DGA แล้ว ให้เข้ารหัสผู้ใช้งานด้วยชื่อบัญชีผู้ใช้งานและรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบ กรณีผู้ใช้งานใหม่ยังไม่มี User ID ของ DGA ให้คลิกที่ปุ่มลงทะเบียน เมื่อลงทะเบียนเข้าใช้งาน เข้าสู่หน้าต่างเพื่อยืนยันข้อตกลงการใช้บริการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล จากนั้นอ่านข้อมูลเพื่อทำความเข้าใจการใช้งาน Digital ID คลิกตกลงเพื่อยอมรับเงื่อนไข เมื่อคลิกตกลงจะเข้าสู่หน้าต่างลงทะเบียน ให้กรอกเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักให้เรียบร้อย จากนั้นเลือกช่องทางการลงทะเบียนแบบเลเซอร์โค้ดหลังบัตรประจำตัวประชาชน และกดปุ่มถัดไป จากนั้นระบบจะแสดงหน้าต่างให้กรอกข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชน ให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มยืนยันตัวตนเพื่อเข้าสู่หน้าถัดไป ต่อมาระบบจะปรากฏหน้าต่างให้กรอกข้อมูลผู้ลงทะเบียน 1. กำหนดบัญชีผู้ใช้ 2. กำหนดรหัสผ่าน จากนั้นกดถัดไป ระบบจะปรากฏหน้าต่างยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ ให้กรอกข้อมูลให้ถูกต้อง จากนั้นกดปุ่มขอรหัส OTP ทาง SMS ระบบจะส่งรหัส OTP ผ่านทาง SMS ไปที่โทรศัพท์มือถือ ให้นำรหัสมากรอกในช่องระบุ OTP จากนั้นกดยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ จากนั้นระบบจะแสดงข้อความว่าท่านได้ทำการยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือเรียบร้อยแล้ว และกดปุ่มถัดไป ระบบจะปรากฏหน้าตรวจสอบข้อมูลเพื่อยืนยันข้อมูลเป็นครั้งสุดท้ายก่อนลงทะเบียน ให้ตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดแล้วกดยืนยันข้อมูล จากนั้นระบบจะปรากฏหน้าผลการลงทะเบียนสำเร็จ พร้อมที่จะเข้าสู่ระบบด้วยรหัสดิจิตอล ID ผู้ใช้งานสามารถเข้าใช้งานระบบบริการของกรมการจัดหางานได้ที่ eservice.doe.go.th ผ่าน Single Sign-On กรณีผู้ใช้งานมี User ID ของ DGA แล้ว ให้เข้ารหัสผู้ใช้งานด้วยชื่อบัญชีผู้ใช้งานและรหัสผ่าน เพื่อเข้าสู่ระบบบริการกรมการจัดหางานได้เลยค่ะ เมื่อล็อกอินเข้าระบบแล้วจะแสดงบริการต่างๆของกรมการจัดหางาน ผู้ใช้งานสามารถเข้าบริการต่างๆของกรมได้ และสามารถแก้ไขปรับปรุงประวัติที่ปรากฏบน Personal Profile ได้ ซึ่งในหน้านี้จะปรากฏเมนู ไทยมีงานทำ ขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนกรณีว่างงาน การให้หรือขอรับสิทธิสำหรับผู้พิการมาตรา 35 สำหรับในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปที่บริการของไทยมีงานทำ เพื่อแสดงขั้นตอนและวิธีการในการลงทะเบียนผู้หางาน ส่วนที่ 1 คือประวัติส่วนตัว งานที่สนใจ การศึกษา และประสบการณ์ ส่วนที่ 2 คือการฝึกอบรมและความสามารถพิเศษ เริ่มจากส่วนที่ 1 ประวัติทั่วไป เว็บไซต์จะแสดงหน้าข้อมูลดังกล่าว ให้กรอกข้อมูลในช่องที่มีดอกจันให้ครบถ้วนทุกช่อง ต่อมากรอกข้อมูลที่จำเป็นให้ครบถ้วนดังนี้ งานที่สนใจ ได้แก่ ช่องตำแหน่งงานโดยการกดค้นหา ประเภทการจ้าง อัตราค่าจ้าง และหากต้องการเพิ่มตำแหน่งงานให้กดปุ่มเพิ่มตำแหน่งงานที่สนใจ การศึกษา ได้แก่ ระดับการศึกษา ชื่อสถาบัน และวุฒิการศึกษา ประสบการณ์การทำงาน ต่อมาแนบเรซูเม่ จากนั้นกดยินยอมหรือไม่ยินยอมเปิดเผยข้อมูลตามพรบข้อมูลข่าวสารของส่วนราชการ พ.ศ. 2540 ต่อมาในส่วนที่ 2 ถ้าต้องการให้ประวัติเราน่าสนใจ ให้เพิ่มประวัติการฝึกอบรม ใบประกาศนียบัตร ความสามารถพิเศษ สไตล์การทำงานและบุคลิกภาพ และยังสามารถอัดวิดีโอแนะนำตัว อัปโหลดเข้า YouTube ได้ด้วยนะคะ จากนั้นให้ไปที่ปุ่มบันทึก จะมีข้อความจากระบบสอบถามความต้องการเก็บข้อมูลในรูปแบบบัตรดิจิตอล ให้เรากดตกลง ถือเป็นอันสิ้นสุดกระบวนการลงทะเบียนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าการให้บริการจัดหางานในรูปแบบใหม่นี้ จะเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่คนหางาน นายจ้างสถานประกอบการ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ทาง LINE Facebook เว็บไซต์ หรือโทร 044513223 สวัสดีค่ะ